ส่วนเรื่องของการแจกเงินดิจิ t a ลวอลเล็ตนะคะที่มีคนไปร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีที่พรรคเพื่อไทยใช้นโยบายนี้ในการหาเสียงเนี่ยนะคะวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็มีเอกสารออกมานะคะเป็นมติในการวินิจฉัยบอกว่ามติเนี่ยเอกฉันท์เลยคือมีคำสั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณาในกรณีนี้นะคะเนื่องจากว่าพยานหลักฐานยังไม่ชัดเจนแล้วก็มันยังเป็นเรื่องไกลเกินกว่าเหตุ
ครับ
แล้วก็เห็นว่าคำร้องเนี่ยเป็นเพียงเรื่องของการแสดงความเห็นต่างเท่านั้นนะคะดูเนื้อหารายละเอียดนะคะจากศาลรัฐธรรมนูญที่มีเอกสารชี้แจงออกมาบอกว่ามีมติเป็นเอกฉันท์นะคะสั่งไม่รับคำร้องกรณีนี้ไว้พิจารณาวินิจฉัยเป็นกรณีที่นายคงเดชาชัยรัตน์ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 ว่าการกระทำของพรรคเพื่อไทยที่นำนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทมาใช้หาเสียงเลือกตั้งสสทำให้คะแนนเสียงเลือกตั้งไม่ได้มาจากเจตจำนงที่แท้จริงของประชาชนเป็นการกระทำเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญและการยินยอมให้นายทักษิณชินวัตรชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองทำให้การใช้เสรีภาพในการจัดตั้งพรรคการเมืองไม่เป็นไปตามกฎหมายการกระทำของคณะรัฐมนตรีที่นำนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทมาใช้ในการบริหารราชการแผ่นดินโดยไม่ชี้แจงแหล่งที่มาของรายได้มีลักษณะเป็นการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคลขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญและยังมีประเด็นกรณีการกระทำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีในการบริหารราชการแผ่นดินที่ไม่ให้ข้อมูลข่าวสารตามข้อเท็จจริงอย่างถูกต้องครบถ้วนแก่ประชาชนกระทำการเป็นสื่อมวลชนประเภทสื่อออนไลน์อันเป็นลักษณะต้องห้ามของรัฐมนตรีและมีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการแต่งตั้งบุคคลที่ขาดคุณสมบัติเพื่อดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอันนี้ที่ไล่เรียงมานี่คือเป็นคำร้องที่ผู้ร้องเนี่ยส่งไปถึงศาลเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาแล้วเห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องคำร้องเพิ่มเติมและเอกสารประกอบยังไม่ปรากฏข้อเท็จจริงหรือพยานหลักฐานที่ชัดเจนเพียงพอและยังไกลเกินกว่าเหตุที่แสดงให้เห็นทั้งหมดทั้งมวลนี้เพราะฉะนั้นก็คือไม่รับคำร้องไว้วินิจฉัยค่ะ
ครับ